กินข้าวเสร็จแล้วก็นอน นอนเสร็จมีแรงก็มาเล่นต่อนะครับ โอเลี้ยงกับแม่โบครับ สู้ครับ เตะแล้วครับ เตะแล้วครับ โดดเลยครับ ล็อกคอเลยครับ โบล็อกคอเลยครับ แม่โบจัดการเลยครับ เด็กชายโอเลี้ยงครับ เอาแล้วครับ คุณแม่จัดการเลยครับ อีกสัก2 เดือนผมโตเท่าแม่แล้วเนี่ย จ่อย นี่ นี่แน่ นี่แน่ ตกเตียงแล้วครับ เล่นจะลอบกัดครับ เขามีแต่หมารอบกัดครับ อันนี้แมวลอบกัดครับ โอเลี้ยงจะเป็นแมวลอบกัดครับ เทมเทมเทม คุณแม่ว่าไงคะ แม่โบ จัดการหน่อยดิ เห็นไหม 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 มันจู่โจมแล้ว โดดลงมาแล้วครับ <laughs> จัดการแล้วครับ เด็กชายโอเลี้ยง ตดแล้วครับ ดดเลยครับ อีกสัก2 เดือนเนี่ยแม่สู้ไม่ได้แน่ๆ เลย ผมเอาแม่ตายเลยจริงๆ โอเลี้ยงมันเก่งเหรอ อ้วนตุ๊ตะเลยเนี่ย อ้วนมากๆ เลย หากระดูกไม่เจอเลยครับ มีแต่เนื้อครับ กินเก่งครับ กินแล้วก็นอนครับ ผมกินแล้วก็นอนครับ จัดการแล้วครับแม่โบ